สวัสดีค่ะ พบกับมนอีกแล้วค่ะ กับสาระดีๆ วันนี้กับสาระสุขภาพค่ะ วันนี้มนจะมาแนะนำวิธีการทานสมุนไพรเพื่อแก้ปวดไมเกรน ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อค่ะ ปวดในแบบที่ไม่สบายกายไม่สบายตัวนะคะ ปวดในแบบที่ สมองมันจะระเบิดอ่ะ มันเป็นวิธีแก้ด้วยสมุนไพร สมุนไพรบ้านๆที่หาได้ง่าย ทานง่ายๆ ทำง่ายๆค่ะ ลองมาดูวิธีการทำและวิธีการทานกับมนดูค่ะ ด้วยขิงค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
ก่อนชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมุนไพรที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่ขิงแก่ค่ะ ขิงแน่นอนค่ะ หลายๆคนรู้สรรพคุณอยู่แล้วว่าเป็นสมุนไพรร้อนที่ช่วยในการขยายหลอดเลือด ช่วยทำให้เลือดที่มีความเข้มข้นได้จางลงและทำให้ร่างกายมีเลือดที่ไหลเวียนดีค่ะ รสชาติของขิงอาจจะเผ็ดร้อนนิดนึง ถ้าใครที่คิดว่ามันเผ็ดมากเกินไปแนะนำให้ใช้น้ำตาลแดงหรือน้ำตาลทรายเติมลงไปช่วยได้นะคะ ขั้นตอนวิธีการทำน้ำขิงทานเพื่อแก้ไมเกรนก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ใช้ขิงที่เราปอกเปลือกล้างสะอาดนะคะ ใส่ลงไปในครก แล้วก็โขลกนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ใช้แค่ประมาณ เท่านิ้วโป้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ เราก็จะโขลกประมาณนี้เลยนะคะ ให้ขิงบุบประมาณนี้เลย แล้วก็นำใส่แก้วค่ะ ถ้าบ้านไหนที่ไม่มีครกนะคะ หมดแนะนำให้ใช้ มีด ใช้เขียงบุบได้นะคะ บุบเพื่อให้ขิง นี่ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าใคร นี่นะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลแดง น้ำตาลทรายลงไปได้ แต่ถ้าใครที่สามารถทานน้ำขิงเปล่าๆเพียวๆได้ ก็เติมน้ำอุ่นค่ะ เราก็จะเติมน้ำอุ่นลงไปในแก้วเลยนะคะ ทำแบบนี้ ถ้าใครที่ชอบหวานอย่างที่มนบอกนะคะ แนะนำให้เติมน้ำตาลลงไปได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้อย่างที่มนแนะนำ แต่ถ้าบ้านไหนมีอาการแล้วอยากจะรักษาด้วยสมุนไพรอย่างเนี้ยแต่หาขิงไม่ได้ แนะนำให้หาซื้อแบบสำเร็จรูปได้นะคะ ชงใส่ประมาณสองช้อน สองช้อนชาแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วเติมน้ำอุ่นตามค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พักสักครู่ แล้วเราก็สามารถทานได้เลย วิธีการทานน้ำขิงเพื่อบรรเทาอาการปวดไมเกรนนี้นะคะ เราสามารถที่จะทานได้ทุกช่วงมื้ออาหารเลยค่ะ ทานเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะ แนะนำให้ทานต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วัน ผลที่ได้เนี่ยมนบอกเลยว่าดีเกินคาดค่ะ เห็นไหมคะว่าสมุนไพรไทยมันชัดเจนแค่ไหนค่ะ แน่นอนแหละการปวดไมเกรนค่ะ อาการที่เกิดเกิดจากความเครียดเกิดจากภาวะร่างกาย หลายๆอย่างมารวมกันจนทำให้เส้นเลือดหลอดเลือดของเราทำงานไม่เป็นปกติ น้ำขิงเนี่ยแหละค่ะจะช่วยทำให้เรามีอาการดีขึ้นและทำให้ร่างกายที่ทำงานผิดปกติกลับมาทำงานเป็นปกติค่ะถ้าใครที่เคยเป็นไมเกรนมนจะบอกเลยว่าถ้าซื้อยาจากร้านยาสามัญประจำบ้านหรือยาที่แพทย์สั่งให้เราทานนะคะ จะมีอาการข้างเคียงแบบที่ทานไปแล้วจะทำให้เราง่วงและหนึ่งเพราะยาจะช่วยในการขยายหลอดเลือด พอเส้นเลือด ขยายค่ะเลือดไหลเวียนดี เนาะเลือดไหลเวียนดีเราก็จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่าง่วงโปร่งสบายก็จะทำให้เราง่วงเหงาหาวนอนค่ะและพอนอนไม่อิ่มเราก็จะมีอาการเพลียๆเหงาๆเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเวลาทานค่ะถ้าทานหลังอาหารเนี่ยต้องทานหลังอาหารทันทีมนบอกเลยว่าถ้าทานยาแผนปัจจุบันบางคนอ่ะไมเกรนหายไปแล้วนะคะตัวมนเองเนี่ยประสบมากับตัวเองเลยพอไมเกรนหายไปแล้วกลายเป็นว่ามีอาการข้างเคียงเหมือนจะเป็นโรคกระเพาะเพาะแสบๆที่กระเพาะยาไมเกรนแรงมากนะคะด้วยความที่เป็นยาแก้ปวดเนี่ยแนะนำสูตรนี้เลยใช้สมุนไพรซึ่งเป็นสมุนไพรหาได้ง่ายทำก็ง่ายทานก็ง่ายสามารถที่จะทำกินทำทานทำได้ทุกวันทานช่วงเวลาไหนก็ได้ทานเช้ากลางวันเย็นจะก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะช่วยทำให้สมองปลอดโปร่งนี่เลยแก้อาการไมเกรนช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีแก้โรคไขมันอุดตันได้ด้วยนะคะไปทำกินทำทานกันดูค่ะ
มนหวังว่าวิธีการที่มนแนะนำไปกับสมุนไพรบ้านๆอย่างขิงนี้นะคะ จะช่วยทำให้หลายๆคนบรรเทาความปวดที่มันปวดแบบไม่สบายกายไม่สบายตัว แต่ถ้าทานเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ บอกเลยว่าดีจริง อย่างที่มนพูดทุกคลิปค่ะ สมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก มันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ติดบ้านและสามารถทำกินทำทานได้ง่ายๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และมีสาระดีๆสำหรับหลายๆคนที่กำลังเจอปัญหาโรคเหล่านี้อยู่นะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาทางเลือกแบบที่ไม่ต้องไปซื้อยาแพงๆและมีผลข้างเคียงกับร่างกาย แต่เป็นสมุนไพรบ้านๆที่หาได้ง่ายๆมีประโยชน์และสามารถทำทานได้ง่ายๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำทานกันนะคะ